안녕 สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่คลิปการสอนออนไลน์ของ KRUNATJI กันอีกแล้ว เนื่องจากว่านักเรียนของเรากักตัวกันเยอะ ก็เลยเด็กๆก็เลยเสนอขอให้ครูอัดคลิปการสอนให้นะคะ เขาบอกว่าเขาจะได้กลับมาดูอีกบ่อยๆ ซึ่งครูก็ภาวนาให้เขากลับมาดูหลายๆรอบอย่างที่พูดจริงๆอ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาสอนกันเลย ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องการตรวจสอบฟังก์ชัน1ต่อ1นะคะ ครูขออนุญาตเกริ่น เรื่องราวที่เราเรียนกันมา part หลังจากหลังกลางภาคนะคะ ก็จะเริ่มจากฟังก์ชัน การเช็คว่าความสัมพันธ์ใดๆจะเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันเนี่ย เราจะเช็คที่โดเมนนะคะ หรือสมาชิกตัวหน้าเนี่ย โดเมนต้องไม่ซ้ำ หัวใจหลักของการเช็คฟังก์ชันคือโดเมนต้องไม่ซ้ำ ไม่ว่าความสัมพันธ์นั้นจะมีกี่ประเภทก็ตาม หัวใจหลักจริงๆของมันคือโดเมนต้องไม่ซ้ำ แต่เนื่องจากว่าการเขียนฟังก์ชันเนี่ยมันมีหลายชนิดใช่ไหม มันมีทั้งเขียนแบบกราฟ เขียนแบบแจกแจงสมาชิก แล้วก็แบบบอกเงื่อนไข เพราะฉะนั้นมันก็จะมีวิธียิบย่อยในการเช็คในการตรวจสอบว่าแต่ละประเภทเนี้ยทำยังไงถึงจะรู้ว่ามันเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชัน แต่จริงๆแล้วหัวใจหลักของมันมีแค่เรื่องเดียวนะคะ ก็คือว่าโดเมนต้องไม่ซ้ำอ่ะทีนี้ทบทวนต่อเนาะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเจอแบบกราฟเนี่ย วิธีการเช็คว่าทำยังไงถึงโดเมนไม่ซ้ำบางคนเนี่ยเขาดูกราฟแล้วเขาก็ดูออกอ่ะเนี่ยอย่างอันแรกเนี่ยโดเมนไม่ซ้ำอยู่แล้ว แต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยโดเมนมันจะเป็นตัวหรือค่า x เนี่ยมันจะเป็นจุดละที่มันจะไม่มีทางซ้ำก็จะมองได้เลย อย่างตัวนี้เนี่ยเห็นไหมรู้แล้วเนี่ยว่าโดเมนมันซ้ำตรงนี้ บางคนเขาดูภาพออกเขาก็ไม่ต้องจำนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครยังคิดภาพไม่ออกเนี่ยวิธีการเช็คกราฟว่าเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชันก็คือ ให้เราลากเส้นตรงขนานแกน y ถ้าตัด1จุดแปลว่าเป็นฟังก์ชันแบบนี้ตัดเพียงแค่จุดเดียวต่อการลากเส้นตรง1เส้นนะคะเนี่ยตัดจุดเดียว เนี่ยกราฟตัวอย่างที่1เนี่ยก็เลยเป็นฟังก์ชันเพราะโดเมนมันไม่ซ้ำแต่ตัดภาพไปที่ตัวอย่างที่2รูปวงกลมวงรีอะไรประเภทเนี้ยลากเส้นตรงขนานแกน y อ่ะสมมติว่ามันขนานนะคะ ลากเส้นตรงขนานแกน y เห็นไหมตรงนี้มันตัด2จุดตรงนี้ก็ตัด2จุดตัด2จุดหมดเลยแบบนี้เรียกว่าไม่ใช่ฟังก์ชันเพราะว่าตรงจุดที่มันตัดตรงนี้แหละค่า x หรือค่าโดเมนมันซ้ำโดเมนซ้ำก็เลยไม่ใช่ฟังก์ชันนะคะนักเรียนบอกอ่ะนี่ไงครูตัดตรงนี้จุดเดียวอย่างเงี้ยได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเราเจอจุดใดจุดหนึ่งที่ตัดมากกว่า1จุดเนี่ย ตอบเลยว่ามันไม่ใช่ฟังก์ชันผ่านแค่นี้ จากนั้นถ้าเราเจอแบบแจกแจงสมาชิกทำยังไง ถ้าเราเจอแบบแจกแจงสมาชิก หัวใจหลักคือโดเมนไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นก็จะคล้ายๆกันเลยโดเมนก็คือสมาชิกตัวหน้าต้องไม่ซ้ำถ้าเรามองไปแล้วปุ๊บปรากฏว่ามีสมาชิกตัวหน้าที่มันซ้ำกัน ก็ตอบไปเลยว่าไม่ใช่ฟังก์ชัน อย่างข้อแรกเนี่ยสมาชิกตัวหน้าโดเมนเนี่ย1 3 5 7อ่ะไม่มีตัวไหนซ้ำแปลว่าข้อนี้เป็นฟังก์ชันนะคะ เนี่ยอ่ะตัวอย่างที่2เลย1 1 2ซึ่ง1กับ1ตัวเนี้ยมันซ้ำโดเมนซ้ำแบบนี้ตอบเลยว่าไม่ใช่ฟังก์ชันนะคะ แต่บางโจทย์เขาจะชอบหลอกอาเช่นอย่างเงี้ยครูเติมเข้ามาอีกข้อนึง ข้อที่4เนี่ยถ้าครูเขียน1 1แบบนี้มานักเรียนอาจจะแบบเอ้ยนี่ไง1โดเมนซ้ำแบบนี้ไม่ใช่นะคะนักเรียนต้องดูก่อนว่าสมาชิกเนี่ยมันเหมือนกันไหมอย่างเนี้ยคู่อันดับ1 1กับคู่อันดับ1 1มันเป็นสมาชิกเดียวกันยุบเป็นครั้งเดียวเพราะฉะนั้นถึงเขียนเพิ่มมาอีกครั้งหนึ่งก็ไม่ได้ถือว่าซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นข้อ4ก็ยังคงตอบว่าเป็นฟังก์ชันอยู่ดี อันนี้คือแผนภาพแบบเนี้ยตัวเนี้ย2ขีดไปหา5ไปหา6 2คูณดับ2 5คูณดับ2 6คูณดับ2 7คูณดับ2 8ก็คือ2ซ้ำแบบซ้ำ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 แบบตะซ้ำซ้ำแบบตะโกนคือซ้ำมากๆเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยไม่ใช่ฟังก์ชันแต่ ข้อนี้อีป๋อคูนัทเซียวจ้านคูนัทเจมจิคูนัทโอมคูนัทณนนท์คูนัทมิกคูนัทอะไรแบบเนี้ย ข้างหน้าเนี่ยไม่ซ้ำถึงแม้ว่าข้างหลังจะเป็นคูนัททั้งหมดก็ตามแต่ข้างหน้าไม่ซ้ำเลยการที่โดเมนหรือข้างหน้าไม่ซ้ำแบบนี้ถือว่ามันเป็นฟังก์ชันนะคะข้อนี้ตอบฟังก์ชัน ทีนี้กรณีสุดท้ายก็คือกรณีที่เป็นกรณีที่นักเรียนน่าจะไม่ค่อยชอบเพราะว่ามันยากที่สุดก็คือการเขียน แบบบอกเงื่อนไขหรือมีแบบสมการเข้ามานั่นเอง จริงๆแล้วหัวใจหลักของการเช็คฟังก์ชันก็คือโดเมนต้องไม่ซ้ำโดเมนต้องไม่ซ้ำคืออะไรในบริบทของการเขียนเซตแบบแจกแบบบอกเงื่อนไขเนี่ยคืออะไรก็คือว่าค่า x 1ค่าต้องให้ค่า y เพียงค่าเดียวเท่านั้น x 1ค่าได้ค่า y เพียงค่าเดียว ถ้า x 1ค่าให้ค่า y 2ค่าหรือมากกว่า2ค่าขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่2ค่าขึ้นไปสิต้องใช้คำว่าตั้งแต่2ค่าขึ้นไปเนี่ยแบบนี้จะไม่ถือว่าเป็นฟังก์ชันนะคะการที่จะเป็นฟังก์ชันในนั้น x 1ตัว x 1ค่าให้ y 1ค่าเท่านั้นการแก้สมการออกมาแบบนี้อันนี้คือหัวใจในการเช็คหัวใจว่าซ่านเราแตกแล้วหนึ่ง หัวใจของมันก็คือ x 1ค่าให้ y 1ค่านะคะอันนี้คือหลักการจริงๆแต่ ครูก็เอาวิธีแบบคาดคะเนแบบเทคนิคขั้นเทพวิธีคิดลัดคิดขี้โกงมาให้นักเรียนโดยเฉพาะเพราะนักเรียนชอบแน่ๆแบบนี้ นักเรียนน่าจะไม่ชอบอะไรที่มันยุ่งยากแต่ ก็ไม่ใช่เสมอไปเนาะสมมตินักเรียนบางคนชอบที่มันเป็นหลักการนักเรียนก็ใช้วิธีนั้นไปนะคะ x 1ค่าให้ค่า y 1ค่าถ้า x 1ค่าให้ค่า y 2ค่าแบบนี้ไม่ใช่ฟังก์ชันนะคะ ทีนี้แบบคิดลัดมาเป็นยังไง วิธีคิดลัดก็คือว่า ให้จำแค่ 4 กรณี จำเลย 4 กรณีนี้ ถ้ามี 4 กรณีนี้ตอบเลยว่าไม่ใช่ฟังก์ชัน มีอะไรบ้าง 1 y ยกกำลังเลขคู่ y กำลัง2 y กำลัง4 y กำลัง6อะไรก็ว่าไป y กำลังคู่นะคะ กรณีที่ 1 กรณีที่ 2 y ติด absolute หรือติดค่าสมบูรณ์นั่นเอง กรณีที่ 3 y หายไปเลยจากสมการ ก็จะเหลือสมการที่เป็นแบบ x ตัวเดียวอะไรแบบนี้เป็นต้น และกรณีสุดท้ายคืออสมการ อสมการเป็นอะไรบ้าง มากกว่า น้อยกว่า มากกว่า เท่ากับ น้อยกว่า หรือเท่ากับ และเครื่องหมายไม่เท่ากับ ถ้านักเรียนเจอ 5 สมการอสมการนี้ เจอเครื่องหมาย 5 เครื่องหมายนี้เนาะ ตอบทันทีเลยว่าไม่ใช่ฟังก์ชัน เพราะอะไร มาดูกัน ข้อที่ 1 ถ้า y ยกกำลังคู่เนี่ย คือเช่นสมการนี้ยกตัวอย่างสมการนี้ x เท่ากับ y กำลังสอง แสดงว่า x 1 ค่าเนี่ยสมมุติให้มันเป็น 4 y มี 2 ค่า คืออะไร เช่น -2 ทั้งหมดกำลังสองกับ 2 ทั้งหมดกำลังสอง เห็นไหม ค่า x เป็น 4 ค่า y เป็นได้ 2 ตัว คือ -2 กับบวก 2 เพราะฉะนั้นคู่อันดับที่ได้ก็จะเป็นคู่อันดับ 4 2 กับ 4 -2 เห็นไหมข้างหน้าซ้ำไหมนี่แหละ โดเมนซ้ำก็เลยไม่ใช่ฟังก์ชัน นี่คือเหตุผล ตึ๊บหรือนักเรียนอาจจะแบบว่าคิดภาพออก เพราะว่าเราเรียนภาคตัดกรวยไปแล้วเนาะกับอาจารย์อีกคนหนึ่งเป็นคณิตเพิ่มเติม ถ้าเราเรียนคณิตเพิ่มเติมเรื่องภาคตัดกรวย เราก็จะจำได้ว่า x กำลัง1 y กำลัง2แบบนี้ เป็นสมการพาราโบลาชนิดไหน y กำลังคู่ใช่ไหมแปลว่ามันมี y 2ที่อ่ะอันนี้คือวิธีการขี้โกงอีกแล้วแสดงว่ามี y 2ตัวอ่ะตัด y 2ตัวเนี่ย y ที่ 1 กับ y ที่ 2 เพราะฉะนั้นกราฟที่เป็นไปได้คือตะแคงซ้ายกับตะแคงขวา ทีนี้วิธีการดูว่ามันจะตะแคงไปไหน ก็คือให้ดูว่าข้างหน้ามันเป็นบวกหรือเป็นลบ ค่านี้เป็น y กำลังสองเป็นค่าบวก แสดงว่าค่ามันต้องมากขึ้นเรื่อยๆ การที่ค่ามันจะมากขึ้นเรื่อยๆ ต้องเป็นกราฟชนิดไปทางขวา ก็คือตะแคงไปทางขวานั่นเอง นี่คือการพอดกราฟแบบขี้โกงนะคะ นักเรียนเนี่ยได้แล้ว แสดงว่าเป็นกราฟตะแคงไปด้านขวานั่นเอง ส่วนจุดยอดจุด HK ก็ดูแค่ว่าอ่ะภายใต้กำลังสองเนี่ยมัน y มันบวกอยู่กับอะไร y มันไม่ได้บวกกับอะไรเลย มันบวกกับ0เพราะฉะนั้นจุดยอด จุด K อ่ะจุด HK K ก็เลยเป็น 0 ส่วน h คืออะไร h คือมีตัวเลขอะไรค่าคงตัวอะไรที่บวกเพิ่มไหมเนี่ย y x มันเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งมันไม่ได้บวกอะไร เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นจุดยอดเป็นจุด 0 0 ก็เลยเริ่มตรงนี้แล้วก็ออกไปด้านขวานะคะ นี่คือการพอดกราฟแบบคร่าวๆ ถ้าเราเรียนเรื่องภาคตัดกรวยเนี่ยมันจะมีความแคบความตี่ของกราฟนะคะ แต่สำหรับการหาการเช็คฟังก์ชันเนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องไปดูว่า แคบหรือบาน เพราะว่าไม่ว่าจะแคบหรือจะบานก็คือมันเช็คได้หมด มันเหมือนกันนั่นเอง การเช็คฟังก์ชันไม่เป็นฟังก์ชันมีค่าเท่ากัน ผ่านในกรณีที่ 1 ที่มันไม่ใช่ฟังก์ชัน ส่วนกรณีที่ 2 นะคะ y ติด absolute เช่น สมการนี้ ในชีตนักเรียนเนี่ยน่าจะเป็นครูน่าจะยังครูใส่ absolute ผิดที่หรือเปล่านักเรียนช่วยแก้ให้ครูหน่อยนะครูอาจจะใส่แบบนี้มาหรือเปล่านี่แหละ นักเรียนแก้ให้ครูหน่อยนะ ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ y ติด absolute เป็นยังไง เนี่ย x 1ตัวอะสมมุติเป็น 2 เปลี่ยนสีดีกว่า ถ้า x เป็น 2 y เป็นเลขอะไรได้บ้าง ถอด absolute เนี่ยแปลว่า y มันเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบเนาะ เพราะฉะนั้นข้างในเป็นบวกกับลบ x เมื่อ x เป็น 2 y เป็นได้ทั้งลบ2กับบวก2เห็นไหมโดเมนซ้ำ เพราะฉะนั้นแล้วถ้า y ติด absolute ก็เลยไม่ใช่ฟังก์ชัน เพราะ x 1ค่าให้ y ตั้ง 2 ตัวนั่นเอง นี่คือที่มาว่าทำไมมันถึงไม่เป็นฟังก์ชัน ต่อไปถ้า y หายไปจากสมการจะเป็นยังไง y หายไปก็จะเหลือแค่ x ซึ่งอ่ะยกตัวอย่างตัวนี้เลยเนาะ x บวก1เท่ากับ0ถ้าสมการนี้ y ไม่มีนักเรียนก็แก้สมการก็จะได้ว่า x เท่ากับลบ1ย้ายบวกไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็กลายเป็นลบก็คือสมการข้างบนนี้ ตรงไหนกราฟอะไรที่ x เท่ากับลบ1ก็ทุกที่อ่ะที่มันเท่ากับลบ1มีอะไรบ้างเนี่ย จุดตรงนี้ x เป็นลบ1จุดตรงนี้ x ก็เป็นลบ1จุดตรงไหนก็ตามเนี่ยบนเส้นตรงเส้นนี้เป็น x เท่ากับลบ1ทั้งสิ้นก็เลยได้ตรงนี้ออกมากราฟออกมา x เท่ากับลบ1ซึ่งวิธีการเช็คว่าเป็นฟังก์ชันไม่เป็นฟังก์ชันก็คือลากเส้นตรงขนานแกน y เนี่ยลากตรงนี้เห็นไหมตัดแบบแนบแบบทุกจุด จุดต่อจุดแบบทุกจุดเลย เพราะฉะนั้นมันตัดมากกว่า1จุดแบบนี้ เรียกว่าไม่ใช่ฟังก์ชันนะคะนักเรียนบอกครูก็ครูไปตัดตรงนั้นมันก็โดนหมดสิก็ไปตัดตรงอื่นสิมันไม่ได้นะคะ นักเรียนเราทำแบบนี้ไม่ได้นะคะโอเค สรุปว่าอันนี้ไม่ใช่ฟังก์ชัน สุดท้ายวิธีกรณีที่ 4 ที่มันไม่ใช่ฟังก์ชันก็คืออสมการอสมการนั่นเอง นักเรียนบางคนอาจจะลืมไปหมดแล้วว่าวิธีการเขียนกราฟแบบอสมการทำยังไงสำหรับครูนะคะครูก็จะบอกว่าให้เปลี่ยนเครื่องหมายอสมการให้เป็นเครื่องหมายเท่ากับ มันก็จะได้ว่าy เท่ากับ ใหญ่ไปอ่ะเปลี่ยน y เปลี่ยนเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับเป็นเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ x บวก1วิธีการทำก็แทน x y ลงไปอ่ะชื่อเราพอจะเดาได้อยู่แล้วว่า x กำลังหนึ่งไปกำลังหนึ่งกำลังหนึ่งแบบนี้มันเป็นสมการเชิงเส้น เพราะงั้นน่าจะเป็นเส้นตรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นครูก็ต้องการแค่ 2 จุดก็พอแล้ว หรืออ่ะ safe safe อ่ะ3จุดก็ได้0ลบ1 1อ่ะตั้งเอาเลยนะคะ นักเรียนชอบเลขไหนนักเรียนเอาได้หมดนะคะ ทุกเลข แล้วพอเราแทนค่า x เนี่ยกำหนดค่า x นักเรียนก็เอาไปแทนลงใน x ตรงนี้ จากนั้นนักเรียนจะได้ค่า y ออกมาในตรงช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้นะคะ เมื่อ x เป็นลบ1ตัวแรกเลยนะ เมื่อ x เป็นลบ1ลบ1บวก1ลบ1บวก1เป็น0เพราะฉะนั้น y ตอบ0 ช่องที่ 2 เมื่อ x เป็น 0 0บวก1เป็น 1 y ก็เลยเป็น 1 นะคะ ช่องสุดท้ายเมื่อ x เป็น 1 x เป็น 1 1บวก1เป็น 2 เพราะฉะนั้น y เป็น 2เฮ้ยฉันเขียนอะไรลงไปฉันเขียนอะไรลงไปอ่ะลบ นี่เป็นเลข1เนาะ จากนั้นเราก็พอตกราฟออกไปคู่อันดับแรกคู่อันดับแรกตัวนี้ได้อะไรคู่อันดับลบ1กับ0 x เป็นลบ1 y เป็น0ตรงนี้ คู่อันดับตัวที่2คู่อันดับ0 1เมื่อ x เป็น0 y เป็น1ก็คือจุดนี้และตัวสุดท้ายคือคู่อันดับ1 2เมื่อ x เป็น1 y เป็น2ก็คือจุดนี้เนี่ยได้แล้วก็จะได้กราฟ ตรงนี้ออกมา ซึ่งครูก็จะลากทับไปเลย เนี่ย จากนั้นดูว่ามันเป็นอสมการอะไร ตรงนี้เป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับแปลว่าส่วนที่เป็นกราฟที่เป็นคำตอบก็คือจะต้องเป็นส่วนที่ข้างบนขึ้นไปนะคะ แบ่งอันนี้คือมากกว่าหรือเท่ากับก็คือเอาตั้งแต่เส้นนี้เป็นต้นไปแต่ถ้าตรงนี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าแปลว่าเส้นนี้ไม่เอานะคะจะเป็นแบบโปร่งแต่จะเอาบริเวณที่เป็นข้างล่างนั่นเนี่ยอาจจะขีดโดยการขีดจุดๆไว้แปลว่าไม่เอาแล้วก็เอาเฉพาะส่วนที่เป็นข้างล่างลงมา อันนี้คือเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับหรือเครื่องหมายน้อยกว่าเนาะเครื่องหมายน้อยกว่าก็คือเอาตั้งแต่ข้างล่างเนี่ยลงไปแต่ถ้าเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ก็คือเอาตั้งแต่เส้นนี้แล้วก็ขึ้นไปถึงข้างบนไปเรื่อยๆเอาหมดเลยเป็นพื้นที่ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับก็เอาตั้งแต่เส้นนี้แล้วก็ลงไปข้างล่างนะคะประมาณนี้คือการเขียนกราฟชนิด แบบอสมการ เรียบร้อย อ๋อยังลืมระบายสีอะตรงนี้เนาะเอาตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นไปเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราเช็คกราฟ เวลาเราเช็คว่าเป็นฟังก์ชันไม่เป็นฟังก์ชันยังไงลากเส้นตรงขนานแกน y ตัดกี่จุดเนี่ยโอ้มันเป็นพื้นที่ทั้งหมดเลยก็คือแปลว่าตัดทุกจุดเลยตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนี้ตัดเลยตัดขึ้นไปหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่ฟังก์ชันเนี่ยค่ะสรุปที่มา4กรณีที่มันไม่เป็นฟังก์ชัน <coughs> 1 y กำลัง2อ่ะเดี๋ยวเล่นเกมดีกว่า ตอบสิทดสอบความจำระยะสั้นว่าเราจำได้หรือเปล่า4กรณีที่ไม่เป็นฟังก์ชันคืออะไรบ้าง1 2และ3สุดท้ายก็คือกรณีที่ เก่งมากตอบถูกไม่ถูกไม่รู้เก่งมากไว้ก่อนนะคะ ที่ว่าอย่างที่ครูเกริ่นไปตั้งแต่แรกนะคะ ว่าวิธีการคาดคะเนแบบนี้ มันไม่ได้ถูก100%เพราะอะไรทำไมถึงไม่ถูก100%เพราะว่าโจทย์บางโจทย์เนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขต่อท้ายเพิ่มมาให้ เช่น คู่อันดับ x y ต้องเป็น r บวก cos r บวก ต้องเป็น r ลบ cos r ลบ ต้องเป็นฝั่งนั้นต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อันเนี้ยถ้าเราเจอโจทย์ประเภทนี้นักเรียนต้องคิดเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่ง step เพื่อเช็คดูว่า คำตอบหรือช่วงคำตอบที่เราได้เนี่ยมันตรงกันไหมกับเงื่อนไขที่เขาให้ ต้องคิดเพิ่มอีกหนึ่ง step แค่นั้นเท่านั้นแหละ แต่ถ้าข้อไหนที่มันไม่ได้ให้เงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมมาเนี่ยแล้วนักเรียนเจอสมการ โดยทั่วไปนักเรียนใช้วิธีคาดคะเนในการตอบได้เลยถูกแน่นอน แต่ถ้ามีเงื่อนไขต้องคิดอีกหนึ่ง step แต่ถ้าไม่คิดก็ได้ก็อยู่ที่นักเรียน แต่ก็อาจจะถูกหรือไม่ถูกก็ไม่รู้สินะ ผ่านเนาะอันนี้ก็คือเราสอนไปแล้วใน onsite เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ไปดูดูทบทวนหน่อย ถ้าจะสอบเนาะก็ตรวจสอบตรวจไปตรวจไปทำไป ทีนี้ก็มาถึงชนิดของฟังก์ชัน ชนิดของฟังก์ชันเนี่ยครูแบ่งออกเป็นชนชั้นบน ชั้นบนกับชั้นล่าง ตามการเขียนฟังก์ชันเลย เพราะว่ามันจะเขียนข้างบนกับข้างล่างนะคะ ข้างบนจะเป็นชนิด one to one กับ many to one อย่างที่บอกไปว่าการเช็คฟังก์ชันเช็คเฉพาะโดเมน โดเมนซ้ำไม่ซ้ำเป็นฟังก์ชันไม่เป็นฟังก์ชันเนาะ ทีนี้การเช็คชนิดของฟังก์ชัน เราจะเช็คที่ range ขออนุญาตนะคะ แหบคออะ ทำไมต้องกินยี่ห้อนี้ เพราะพรีเซนเตอร์คือนนทนนท์ล่าสุด อ่ะ ต่อ อ่ะ การเช็คชนิดของฟังก์ชันเนี่ย เราจะเช็คที่ range โอเคเนาะ การเช็คฟังก์ชันเช็คที่โดเมน แต่การเช็คชนิดเช็คที่ range แบ่งๆกันเนาะแฟร์ๆเราต้องแบ่งๆกันเช็คเนาะ ทีนี้เช็คยังไง range เนี่ย ถ้าเป็น one to one ฟังก์ชัน range ต้องไม่ซ้ำถูกปะone to one 1ต่อ1เนี่ย range ต้องไม่ซ้ำค่ะ อุ๊ย ขึ้นไปค่ะ Shopee Range ไม่ซ้ำเห็นปะเนี่ย range ไม่ซ้ำต้องเป็น one to one ฟังก์ชันหรือ1ต่อ1ฟังก์ชัน ทีนี้ <coughs> ถ้า range ซ้ำซ้ำอย่างตัวนี้เห็นไหม นี่คือ range นะคะ สมาชิกตัวหลังมันซ้ำ สมมุตินี่เป็นเลข1เลข2เลข3เลข4เลข1เลข2เลข3อันนี้จะเป็นคู่อันดับ1 1กับคู่อันดับ2 1เห็นไหม1 1กับ2 1 range ข้างหลังมันซ้ำก็คืออีตัวนี้ที่มันซ้ำ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นชนิด many to one ก็คือหลายตัวไปหาตัวเดียวเนี่ย many to one หลายตัวไปหาตัวเดียวนะคะ ทีนี้อันนี้คือซ้ำไม่ซ้ำเช็ค one to one กับ many to one นี่คือซ้ำไม่ซ้ำแต่ถ้าเช็ค range ใช้ครบ range ใช้ไม่หมด ก็จะมีชนิด on to กับ into หรือภาษาไทยก็คือทั่วถึงกับไม่ทั่วถึง อ่ะ เช็คยังไง ก็พูดไปแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ ถ้าทั่วถึงหรือ on to เนี่ย range มีเท่าไหร่ต้องใช้ให้หมด อย่างข้อนี้มี range 3ตัวใช้ครบทั้ง 3 ตัวแบบนี้เรียกว่า on to function หรือฟังก์ชันทั่วถึง นักเรียนต้องไปจำภาษาอังกฤษให้ถูกเนาะถ้าเกิดจำภาษาอังกฤษสลับกันก็ผิดไปเลยนะ on to on to ทั่วถึง แต่ถ้า range ใช้ไม่หมดอย่างข้อนี้มีสมาชิกอยู่ 4 ตัว มี range 4 ตัว แต่เขาถูกใช้แค่ 3 ตัว เพราะฉะนั้นแบบนี้เรียกว่า range ใช้ไม่หมด ก็เลยเรียกว่าฟังก์ชันไม่ทั่วถึง หรือภาษาอังกฤษก็คือ into function นั่นเอง into ไม่ทั่วถึง โอเคนะ อ่ะการเขียนฟังก์ชันอ่ะทบทวนอีกนิดนึง การเขียนฟังก์ชัน อันดับแรก เช็คก่อนเสมอว่าข้อนั้นๆเป็นฟังก์ชันหรือไม่เป็นฟังก์ชัน เช็คฟังก์ชันก็คือเช็คยังไงโดเมนไม่ซ้ำซึ่งโดเมนซ้ำไหมเอ่ย นี่โดเมนไม่ซ้ำแบบนี้เรียกว่าเป็นฟังก์ชัน นักเรียนก็เขียน f ลงไปก่อนเลย จากนั้นใส่เครื่องหมายจุดๆ ไม่รู้เรียกว่าอะไรลืม อ่ะจุดๆละกันจุดๆสองจุด จากนั้นดูว่าเป็นฟังก์ชันจากไหนไปไหน การที่จะเป็นฟังก์ชันจากเซตหนึ่งไปอีกเซตหนึ่งเขามีเงื่อนไขอยู่ว่าตัวข้างหน้าต้องใช้หมด เช่น ถ้าเราเช็คว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B ไหม สมาชิกจากเซต A ต้องถูกใช้ทุกตัวนะคะ ถ้าใช้ไม่ครบทุกตัวแปลว่าไม่ใช่ฟังก์ชันจาก A ไป B เช่นเดียวกัน B ไป A B ก็ต้องใช้หมดนะคะ โอเค กลับเข้ามาสู่เรื่องนี้ต่อ อย่างข้อนี้ A ไป B แน่ ๆ เพราะว่า A ถูกใช้หมดเลย ก็จะเขียนว่า A ไปหา B เรียบร้อย จากนั้นข้างบนเส้นลูกศรเนี่ยจะเป็นชนชั้นบนก็จะมี one to one กับ many to one วิธีการเช็คคือ range ซ้ำไม่ซ้ำซึ่งข้อนี้ข้อแรกเลยเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 ต่างโผล่มาหาไอ้คนนี้ เพราะฉะนั้น range ข้อนี้ซ้ำ range ซ้ำแปลว่าเป็นชนิด many to one ส่วนเช็คข้างล่างชนชั้นล่างก็คือเช็คว่า range ใช้หมดหรือใช้ไม่หมด มี 3 ตัวถูกใช้ทั้ง 3 ตัวแบบนี้เรียกว่าเขาเรียกว่า on to function หรือฟังก์ชันทั่วถึงนั่นเอง เราก็เขียนว่า on to ลงไป เรียบร้อยนี่คือการเขียนฟังก์ชันนะคะ เอาอีกสักข้อไหมอ่ะอันนี้ก็ได้ ข้อนี้โดเมนไม่ซ้ำแปลว่าเป็นฟังก์ชัน เติม f ลงไป จากนั้นเป็นฟังก์ชันจากเซต A ไปหาเซต B นักเรียนก็เติม Range ไม่ซ้ำแบบนี้เรียกว่า one to one function ก็เติมลงไป one to one แล้วข้างล่างใช้ range ครบแบบนี้เรียกว่า onto function ทีนี้นักเรียนอาจจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้ เขียนว่า A ไป B แล้วก็เป็นชนิด 1 ต่อ 1 เนี่ย one to one แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกเรียบร้อยได้ทั้งหมด ส่วนข้อนี้เป็นหรือไม่เป็นฟังก์ชันอ่ะไปทบทวนกันเอง อีกแบบหนึ่งละกัน อย่างข้อนี้เนี่ยมันไม่ใช่แผนผังมาแผนภาพมาทำยังไง นักเรียนก็ดูสมาชิกข้างหน้า มี A B C A B C จะมาจากเซต A หรือเซต B คำตอบชัดเจนมาก มันต้องมาจากเซต A อยู่แล้ว เพราะว่าเซต B ไม่มี A เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า f จาก A ไปหาอะไรเอ่ย ข้างหลังมีอะไรบ้าง มี C D C มี C D จะมาจาก A ได้ปะ A ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีตัว D เพราะฉะนั้น D ต้องมาจากเซต B เท่านั้น ก็ตอบว่าเป็นฟังก์ชันจาก A ไป B จากนั้นดูข้างบน ข้างบนมี one to one กับ many to one ซึ่งเช็คว่า range ซ้ำไม่ซ้ำ C D C เนี่ย C ซ้ำแบบนี้ เรียกว่า range มันซ้ำ เรียกว่าชนิด many to one โอ้ อันนี้นอหนูนะคะ เอ้ย ตัว n นะคะ ตัวนี้ขีดยาวไปนิดนึง ทีนี้ข้างล่าง range ใช้ครบไหม range มี B C D แต่เราใช้แค่ C กับ D เพราะฉะนั้น range ข้อนี้ใช้ไม่ครบ เรียกว่า into function หรือฟังก์ชันไม่ทั่วถึงนั่นเอง เรียบร้อย โอเคเนาะ พอแล้ว ทีนี้ เอาจริงๆครูควรตัดคลิปนี้เลยแล้วกันเนาะ แบ่งคลิปย่อยๆเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแห่งการทบทวน ตั้งแต่ part หลังตั้งแต่เรื่องฟังก์ชันเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้นะคะ <coughs> ถือซะว่าสำหรับใครที่บางทีขาดเรียนหรือไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์ของครู ก็ถือซะว่าเป็นการทบทวนคลิปนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ ถ้าเกิดงงตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะคะ หรือครูสอนตรงไหนหรือพูดตรงไหนผิด คอมเมนต์ด่าได้นะคะ แต่อย่าด่าแรง เพราะว่าครูมันจิตใจอ่อนแอบอบบางนะคะ รับคำด่าแรงๆไม่ไหวนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายทุกคน 안녕 사랑해요 อุ้ยมืออ้วนอยู่นะ เอาดีๆ